สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 12 นะฮะเดือนกรกฎาคมนะครับ เข้าใกล้กลางเดือนแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะฮะฤกษ์ที่หลายเรื่องนะครับเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะ ฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการงานครับ การคุยการเจรจาติดต่อต่อรองนะฮะหรือ การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้นะครับ วันนี้เหมาะกับการทำหรือคุยเรื่องสำคัญ กับคนสำคัญรวมถึงเรื่องของการ เสื้อผ้าหน้าผมเนาะทำสวยทำหล่อนะครับท่านที่ตั้งใจ อยากจะเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับหรือว่าอยากจะเริ่มต้นซื้อนะครับเสื้อผ้าใหม่ๆหรือว่าของใหม่ๆหรือว่าของอะไรที่ เรากลัวว่าเราซื้อแล้วได้ของที่มันมีตำหนิหรือว่าของที่มันต้องเอามา ไปเคลมใหม่หรือประกันอะไรเงี้ยครับมันก็เบื่อถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยใช้ฤกษ์แบบนี้ก็ได้นะครับรวมถึงนะครับเรื่องของการงานเหมาะกับการพูดคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าครับผู้บังคับบัญชาแล้วก็สั่งงานร้อนผลงานครับขายของนะฮะยิงไอโฆษณานะครับหรือจะเริ่มต้นเปิด เฟซเปิดเพจนะครับ เปิดอะไรใหม่ๆนะครับก็ได้นะฮะเปิดสมุดบัญชี ใหม่ก็ได้นะครับก็โอเคนะฮะรวมถึงเรื่องของรถกับบ้านนะครับช่วงนี้จะซื้อรถผ่อนรถนะครับก็ได้หรือว่าถ้าจะเกี่ยวข้องกับบ้านครับจัดฮวงจุ้ยใหม่ก็ได้นะครับเอาของเข้าบ้านก็ได้นะครับ หรือทำการมงคลนะครับที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถหรือตัดสินใจ เรื่องของ บ้านนะครับบางคนตั้งใจจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับหรือจะไปดูบ้านดูที่ดินดูคอนโดอะไรก็ตามนะครับนี่คือใช้ได้เหมือนกันนะครับบ้านกับรถรวมถึงเรื่องของการไหว้พระขอพรนะครับ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อ บุคคลอันเป็นที่รักนะครับหรือว่าขอความเมตตานะครับจากใครก็ได้นะครับหรือว่าขอคืนดีอะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์หรือวันที่ดีในการทำการมงคลในรูปแบบต่างๆนะครับบางคนก็จะใช้ฤกษ์ในการไปหาคุณหมอก็ได้นะครับตรวจสุขภาพร่างกายก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะในช่วงนี้อย่างที่บอกเขาว่าถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็จะคุยเรื่องสำคัญนะฮะวันนี้เป็นวันที่อยากจะนัดแฟนนะครับมาคุยจับเข่าคุยเรื่องสำคัญสำคัญกันนะครับ เนี่ยคุณก็ใช้ได้นะฮะ ตอนเช้า ก่อนออกจากบ้านคุณก็บอกแฟนนะครับว่า เดี๋ยวเย็นนี้ ขอคุยด้วยหน่อย นะครับก็บอกงี้นะฮะ โอเคไหม <laughs> บางคนชอบฟังนะฮะ ฟังแล้วดูน่ากลัวนะเดี๋ยวเย็นนี้ขอคุยด้วยหน่อยยังไม่บอกเรื่องอะไรนะครับ กินข้าวให้อิ่ม มาก่อนเลยก็ได้จะได้นั่งคุยกันยาวๆนะก็บอกงี้ก็ได้นะครับ นะชอบไหมชอบไหมประโยคแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ครับเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลข4นะฮะต่อมาคือเลข5ครับต่อมาคือเลข6ครับแล้วก็ต่อมาคือเลข0นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข9นะครับ สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีเขียวนะครับต่อมาคือสีดำนะครับต่อมาคือสีน้ำเงินครับแล้วสีสุดท้ายครับคือสีส้มนะฮะ ส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงหรือไม่ค่อยได้ใช้คือสีชมพูนะครับ โอเคสีเดียวนะฮะประมาณนี้เลย วันก่อนนะฮะเห็น ข่าวนะครับ เรื่องของเสานะครับเสาทางด่วนนะครับ ที่พระราม3นะครับผมเคยผ่าน สูงปริ๊ดเลยนะครับแล้วก็ต้นบางๆนะฮะมันก็มีดราม่าเนาะว่ากันไปนะครับเราก็ บางคนก็ห่วงนะครับหรือว่าเห็นแล้วมันดูน่ากลัวครับใครที่ไม่ได้ศึกษานะครับทาง engineer มาก็รู้สึกว่าโอ้เสาข้างบนก็อย่างสูงนะครับเสาก็ชะลูดอย่างสูงนะครับต้นบางๆมันจะรับน้ำหนักนะฮะตาม common sense ที่เราเห็นได้ไหวหรือนะครับนี่เป็นคำถามที่แบบคนทั่วไปนะฮะ อันนี้ขอตอบ ในกรณีของสวมหมวก engineer ครับเพราะว่า ทำงานเรื่องนี้มาก่อนนะฮะแล้วก็ เรื่องออกแบบพวกนี้ครับก็เรียนมาครับแล้วก็ได้ออกแบบอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็จะพูดง่ายๆฟังครับว่าบางทีนะครับมันมีนะฮะ เรียกว่าเทคโนโลยีนะครับตั้งแต่อดีตและไม่ใช่แค่ยุคปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีนะครับในอดีตเขาก็ทำได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นนะฮะ บางคนเรานึกถึงนะฮะว่าพื้นสักความหนาสัก20 เซนครับประมาณสักคืบหนึ่งครับ20 เซนนะครับเนี่ยก็หนาถูกไหมฮะคืบหนึ่งนะครับ มันน่าจะรับน้ำหนักนะครับยกตัวอย่างสัก 1,000 กิโลนะครับเนี่ยก็เอาน้ำหนักลงมา 1,000 กิโลต่อ1ตารางเมตรนะฮะก็คือ กว้างเมตรยาวเมตรนะครับเนี่ยเรากดลงมาได้ 1,000 กิโลนะฮะความหนาของพื้นนะครับประมาณคืบหนึ่งนะฮะ แล้วเทคโนโลยีนะครับในยุคใหม่ๆนะครับมันสามารถที่จะสร้างพื้นนะฮะให้เหลือความหนาแค่10 เซนนะหรือ8 เซนนะฮะก็ได้นะ ด้วยน้ำหนักข้างบนนะฮะที่กดลงมาเท่าเดิมนะครับ นี่คือนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีครับที่มันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับมันมีครับไม่จำเป็นว่า พื้นต้องหนานะครับแล้ว น้ำหนักที่มันกดเยอะๆนะครับพื้นต้องหนาอย่างเดียวครับบางทีมันมีหลายวิธีนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีหลายวิธีนะฮะในการสร้างพื้นนะฮะพื้นสำเร็จพื้น potential พื้นอะไรก็ตามนะครับมันก็มีครับให้มันบางลงนะแต่รับน้ำหนักได้ ดีกว่าเดิมก็มีครับพื้นหนาๆมันก็อาจจะเป็นแบบก็เรียกคอนกรีตคอสลอทั่วไปนะครับก็ แล้วแต่นะผมก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า มันมีอะไรที่ในแวดวงของ engineer ในวิศวกรรมนะฮะในการออกแบบเนี่ย มันทำได้หลากหลายมากมายนะครับ แล้วก็ ง่ายๆอย่างครับบางคนก็มีคำถามว่าหรือว่า โครงการกินกันเยอะนะฮะจากต้นใหญ่ๆมันเหลือต้นแค่นี้นะครับมันทำไม่ได้นะก่อนที่จะ สร้างนะครับก่อนที่จะสร้างเนี่ยคนออกแบบต้องออกแบบก่อนนะฮะออกแบบความสวยงามแล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะฮะเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเอาไอ้แบบทั้งหมดนี้นะฮะไปตีราคานะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็จะมาจาก แบบที่ ความมั่นคงแล้วก็ความปลอดภัยทุกอย่างนะฮะที่เขาออกแบบมานะครับเนี่ยมันเป็นรถสเปคไม่ได้รถสเปคปุ๊บนะฮะมันพังไวนะครับแล้วมันก็จะมันสร้างไม่ได้นะฮะพอสร้างปุ๊บแล้วมันก็จะพังนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่า สร้างกันง่ายๆหรือว่าเห็นแบบเสาแก่เล็กๆนะฮะมันไม่น่าจะรับน้ำหนักอะไรไหวครับมันทำได้ดีกว่านี้เยอะนะฮะจะทำให้บางกว่านี้สักนิดนึงนะครับก็ยังพอได้ถ้าใช้ เรียกว่า ทางหลัก engineer นะครับประมาณนี้นะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับโอเคนะ ทำได้ครับ เสานะครับไม่อันตรายนะครับปลอดภัยฮะผมเห็นแล้วนะครับแล้วก็พอจะทราบในระบบของ รูปแบบของการก่อสร้างนะฮะข้างบนเป็นอะไรข้างล่างเป็นอะไรแล้วก็ใช้วิธีไหนนะฮะพอฟังแล้วก็อ่าน วิธีกรรมนะอ๋อโอเคปลอดภัยสบายอยู่เด็กเป็น100 ปีนะฮะจริงๆนะประมาณนะครับวิ่งไปเถอะนะฮะยันชั่วอายุไขเราลูกเราเนี่ย สะพานนี่ยังไม่พังเลยนะครับ เพราะว่าดูนวัตกรรมแล้วก็วิศวกรรมเขาโอ้โหแข็งแรงมากนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้ครับพูดถึงนะเรื่องของวันก่อนไป ผมชอบเดินตลาดนัดนะฮะผมชอบเล่าเลยเล่าให้ฟังบ่อยๆฮะชอบเดินตลาดนัดผมไปเจอนะครับ เคยเห็นไหมใครที่เคยไปตลาดนัดนะฮะมันจะมี เรียกว่าเป็น พ่อค้านะครับที่ พอเข้ามานะครับเขาจะขายของนะฮะชิ้นนี้บาทเดียวนะครับก็จะมีพวกรถไฟฟ้านะครับรถบังคับนะครับมีหลายแบบนะมีรถมีเครื่องบินของเล่นนะฮะของเล่นนะของเล่นแบบเยอะมากครับกองไว้โอ้โหเต็มเลยนะฮะ แล้วก็จะมีไม้อันหนึ่งแล้วก็จะประกาศว่าชิ้นนี้บาทเดียวนะครับรถ เรียกรถบังคับนะฮะแล้วก็จะโฆษณาหลายอย่างมากนะครับ กำตังไว้1 บาทมีไว้ในกระเป๋าใครอยากได้ชิ้นนี้นะครับเตรียมฝั่งเขาจะอธิบายเยอะแยะก่อนนะฮะแล้วพอสักพักพูดจบปุ๊บเขาก็โอเคนี่บาทหนึ่งแต่อีกเครื่องนึงเนี่ยอันเนี้ย รถไฟฟ้ารถบังคับนี่จาก 5,000 เหลืออยู่300นะครับแล้วก็จะสาธยายโอ้โหแบบละเอียดมากนะจาก 5,000 หรือ300นั่นนะครับเนี่ย ผมติดกับเสมอเลยนะฮะพอไปเจอทีไรโอ้ฟังแล้วเพลินนะแล้วก็ชื่นชมเขาเก่งนะฮะเขาเก่งในเรื่องของการโน้มน้าวใจคนนะฮะ แล้วซื้อทีไรฮะก็เอามาใช้ได้2 วันนะครับแล้วก็พังนะฮะ มันเป็นแบบนี้แปลกเหมือนกันนะเรียกว่ามันอาจจะราคาคงไม่ขนาดนั้นฮะอันนี้คือสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนะครับไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะฮะสมัยก่อนพอเจอร้านแบบนี้นะครับก็ ซื้อนะฮะซื้อมาก็ใช้ไม่ได้แต่ไอตอนที่ฟังเนี่ยโอ้โหเรารู้สึกว่าเราได้300เลยได้ของมีค่ามากๆเลยนะฮะ เพราะมันต้อง 5,000 เนี่ยนะเนี่ยครับผมก็เลยว่า แต่ละอาชีพเนี่ยเขามีเทคนิคนะครับใน ดูในวิธีของตัวเองนะฮะเก่งนะครับนะ ใครที่ค้าขายเขาก็จะมีเทคนิคการพูดการคุยโน้มน้าวใจคนนะฮะใครที่ทำการค้าหรือใครที่จะทำงานสายช่างสายฝีมือนะครับก็จะมี วิธีของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นในยุคต่อไปนี้นะฮะคือการพัฒนาศักยภาพของตัวเรานะครับโลกอนาคตคือไม่อนาคตกันไกลและอนาคตกันใกล้นะฮะที่เราจะเคยได้ยินว่าเดี๋ยว AI นะฮะเดี๋ยวหุ่นยนต์เดี๋ยวแล้วก็ตามครับมันจะมาแย่งงานเราครับจริงๆมันก็เริ่มมาตั้งนานแล้วนะฮะพอเราเห็นเวลาไปร้านอาหารนะครับผมชอบไปทานร้านนู้นร้านนี้ก็บางทีก็ไปทานสุกี้นะฮะยุคปัจจุบันอ้าวคนหายหมดเลยนะฮะคนไม่ใช่คนลูกค้านะ พนักงานนะฮะแล้วเป็นหุ่นยนต์วิ่งวิ่งไปวิ่งมานะครับเนี่ยนะฮะมันเริ่มกลืนอาชีพหลายๆอาชีพโดยเฉพาะอาชีพบริการนะฮะจะถูก เรียกว่าแทรกนะครับหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ AI จะเป็นส่วนหนึ่งในการ ทำงานแทนคนประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นสร้างศักยภาพตัวเราครับแล้วพยายามคอยมองนะครับว่าอาชีพเราเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันยั่งยืนแค่ไหนนะครับแล้วก็สายงานเราเนี่ยมันมีคอยตามข่าวบ้างครับว่ามันมีอะไรจะมาแทนเราได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อย่าตื่นตระหนกไปนะฮะเพราะว่าจริงๆมันคงไม่มาแทนในทันทีหรอกมันต้องใช้เวลา3ปี5ปี10ปีนะฮะฉะนั้นเรารู้ดวงล่วงหน้าแล้วนะครับหรือเราก็รู้สายงานของเราล่วงหน้านะครับเราก็ลองพัฒนาศักยภาพหรือไม่ก็ลองหาวิธีกระโดดนะครับไปทำอะไรที่มันสามารถอยู่ในระยะยาวในอนาคตได้นะครับอันนี้ก็พยายามแนะนำแล้วก็จะพยายามพูดบ่อยๆในช่วงจากนี้ไปนะฮะเพราะเห็น ทางดวงเมืองด้วยแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆของโลกด้วยนะครับที่มันมีอะไรที่มันเตรียมมาแทรกเข้ามานะครับโอเคนะนี่ผมลืมเลยว่า ทำไมชีวิตช่วงนี้หลายเรื่องถึงอึมครึมคลุมเครืออึดอัดนะครับมันมีอิทธิพลของดาวอะไรที่ทำให้ช่วงนี้นะครับ มันมีความรู้สึกแบบนี้นะฮะหลายคนเจอปัญหาหลายเรื่องนะฮะ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ดาวอะไรที่มันทำให้แบบนี้นะครับแล้วก็มันจะเกิดความอึมครึมล่าช้านะฮะชะลอตัวนะครับแล้วก็เล่าไปถึงเรื่องของงาน แล้วก็บางทีมันก็เป็นเรื่องบอมาวกเรื่องของแวบๆนะครับเรื่องของการเมืองนะฮะก็อาจจะมีอะไรที่เลื่อนออกไปนะครับในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะฮะอะไรที่เราคิดว่าวันสองวันนี้จะมีบทสรุปนะครับ ผมมองว่ายังไม่สรุปนะครับถ้าดาวในดวงเมืองนะครับอาจจะโดนเลื่อนไปนะฮะเลื่อนไปไม่ใช่ว่าเลื่อนใกล้ๆนะฮะอาจจะเลื่อนไกลกว่านั้นด้วยนะครับเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะโอเคนะว่ากันไปตามดาวนะฮะ เข้าไปฟังดูได้ครับขอบคุณ Super Thanks ทุกท่านนะฮะขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้เข้ามาเจอกันทุกๆวันนะครับดีใจที่ได้เจอนะครับดูลง12ราศีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่กรกฎนะฮะวันนี้คนกรกฎครับเป็นวันที่ดีนะครับในการทำงานในการทำเรื่องสำคัญครับดาวพระจันทร์คือดาวประจำตัวโคจรเป็นมหาจักรนะครับชื่อมหาจักรเนี่ยดาวประจำตัวมันต้องเด่นแล้วนะฮะ มันเป็นเรียกว่าเหมือนกับมีอาวุธนะครับในการจัดการกับปัญหาหรือว่ามีตัวช่วยหรือมีคนช่วยเหลือนะครับในการจัดการกับเรื่องที่เราทำวันนี้นะครับมีความราบรื่นขึ้นหรือมีความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการครับทีนี้ฮะดาวพระจันทร์นะฮะดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งการงานนะครับแสดงว่าวันนี้ ยุ่งกับงานทั้งวันเลย หรืออะไรที่เราทำนะครับมันจะใช้เวลามากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำในช่วงวันนี้ถ้าคุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับอย่าลังเลนะฮะ คุณตัดสินใจเลยนะฮะจะซ้ายขวาเอาไม่เอาไปไม่ไปอะไรอย่างนี้นะครับคือถ้าลังเลนานเนี่ย สิ่งนั้นจะพลาดได้ง่ายนะครับฉะนั้นมันต้องเด็ดขาดนะครับแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้ดาวมันดวงมันชงกับผู้ใหญ่ หัวหน้านะครับหรือรุ่นพี่หรือผู้บังคับบัญชาครับฉะนั้นช่วงนี้ ก็อย่าไปขัดเคืองนะฮะหรือว่าอย่าไปปะทะคารมกันนะครับเพราะว่า อาจจะมีเหตุปัจจัยให้ท่าน พูดอะไรก็ตามทำให้เราแบบไม่สบายใจหรือสั่งงานอะไรที่เราแบบหนักใจนะครับก็อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคช่วงนี้พยายามอย่าปะทะคารมปะทะอารมณ์กับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับแต่งานสำเร็จดีแก้ปัญหาการงานได้ดาวพุธโคจรเด่นโคจรทับนะครับดาวพุธนี่คือปาก คือการคุยการสื่อสารการยื่นเรื่องกันเลยนะครับในช่วงนี้แปลว่าทำอะไรในเชิงรุกในเรื่องการงานสำเร็จนะฮะแล้วก็ต่อมาการเงินครับระยะนี้ครับดาวการเงินดาวการเงินคือดาวอาทิตย์นะฮะโคจรอยู่ตำแหน่งวินาศนะครับสิ่งหนึ่งที่จะเจอคือค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันมาเยอะเลย เรื่องที่2คือมีการนัดแบบปุบปับฉับพลันหรือนัดด่วนนะครับ อาจจะมีเหตุให้ หรือนัด พรรคพวกเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวนะฮะก็อย่างคือ เรียกว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับคนในบ้านนะครับกับคนในครอบครัวชุดนี้เยอะเป็นพิเศษนะฮะข้อดีอย่างนะครับในช่วงนี้คือมีเงินหมุนทันเวลาแต่ข้อเสียคือ ค่าใช้จ่ายมันมาแบบไม่ได้คาดคิดนะครับนอกจากในช่วงนี้ถ้าหาได้พิเศษได้จะดีนะครับแล้วก็ระยะนี้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับรถนะครับหรือการเดินทางที่สูงเป็นพิเศษคุณอาจจะต้องเตรียมค่าประกันนู่นประกันนี่หรือว่าค่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมรถหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางช่วงนี้นะครับเติมน้ำมันนะฮะในช่วงวันสองวันนี้อะไรว่าไปนะครับแล้วแต่ว่าดูแลค่าใช้จ่ายบางสิ่งเกี่ยวกับรถมันเริ่มเติมเข้ามานะครับในช่วงนี้ ต่อมาครับแต่ถ้าค้าขายขายดีนะฮะต่อมาเรื่องของความรักครับคนที่โสดนี่ดวงเด่นนะฮะการทำสิ่งใดก็ตาม วันนี้วันดีในการคุยพบเจอหรือว่านัดหมายนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักวันนี้ก็เด่นนะครับในการไปไหนมาไหนด้วยกันนะหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องต่างๆนานาด้วยกันนะครับ ดวงช่วงนี้มีความอึดอัดใจนะครับใน2เรื่องนะครับช่วงนี้คืองานนะครับมันมีภารกิจโอ้โหอะไรที่แบบทำให้เราหนักใจนะครับงานบางอย่างมันน่ามากกว่าปกติ งานบางอย่างมันนอกเหนือจาก หน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้ เราจะอึดอัดใจเรื่องงานนิดหน่อยนะครับต่อมาเรื่องของ ใครที่นะฮะความรักนะครับผมเตือนนิดนึงใครที่มีคู่แฟนช่วงนี้ต้องระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายดูแลเขาให้ดีๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกาย ช่วงนี้คือวิงเวียนศีรษะนะครับดวงตาสายตามีปัญหาแล้วก็คันตามเนื้อตัวไม่ค่อยสบายตัวระวังโควิดนะครับท่านอยู่ในวัยสวครับมีการจุกเสียดแน่นท้องครับปวดหลังคอบ่าไหล่ร่างกายไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวสักเท่าไหร่ครับวันนี้นะฮะโอเคนะดูแลร่างกายดีๆครับต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะฮะกิจกรรมของราศีสิงห์ครับมีความสำเร็จนะครับในสิ่งทำการ เดินทางไปไหนมาไหนประสบความสำเร็จการเจรจาการต่อรองโอเคดีขึ้นดาวพระจันทร์นะครับโคจรตำแหน่งเรือนภพสุภะอยู่คู่กับทั้งดาวราหูแล้วก็ดาวพฤหัสนะครับมันเป็นนัยยะนะครับในเรื่องของการมีคนช่วยเหลือต้องบอกกันนะฮะการเดินทางการทำกิจกรรมนั้นก็ตาม สุดท้ายจะมีตัวช่วยนะครับหรือมีทางแก้ทางออกในปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะฮะแล้วก็ระยะนี้มันมีโอกาสนะครับที่ว่า ผู้ใหญ่หัวหน้าครับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆให้นะครับแสดงว่างานเนี่ยมันไม่นิ่ง ทำอะไรอยู่มีโอกาสงานแทรกงานด่วน หรือผู้ใหญ่มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเติมนะครับ โดยทั่วไปต้องบอกว่าเนี้ยไม่ค่อยว่างแล้วกันนะครับแต่ก็ทำผลงานได้ดี ไม่ว่าคุณจะจับงานอะไรก็ตามวันนี้ทำผลงานได้น่าพอใจนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักครับทั้งโสดทั้งไม่โสดนะครับ ความรักเด่นนะฮะอันนี้ดีเลยนะไม่ใช่เด่นธรรมดานะครับ ดีเลยนะครับช่วงนี้ความรักพอจะคาดหวังได้ใครที่แบบโสดอยู่นะฮะแล้วมีคนคุยด้วยหรือว่ากำลังสานต่อความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะครับก็โอเคครับ มันจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็คนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักวันนี้มันจะอึมครึมนิดนึงนะครับ ดาวเสาร์ยังโคจรเล็งดาวประจำตัวนะครับเขาเรียกเล็งดาวศุกร์นะครับศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยศัตรูดาวศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกคืออะไรที่มันมีคำว่าศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันต้องมีปัญหานะครับแต่คนราศีสิงห์ตัวเนี้ยดาวพระศุกร์เจอดาวพระเสาร์นะครับตรงๆก็แปลว่าปัญหาชีวิตคู่ มีเรื่องไม่ค่อยสบายกายใจหรืออาจจะอยู่คนละที่กันหรือว่าแฟนป่วยไข้ไม่สบายมีความห่วงนะครับฉะนั้นช่วงนี้พอนึกถึงแฟนแล้วมีความห่วงหรือว่ามีอารมณ์ขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนถ้าต้องอยู่ใกล้ชิดกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังการอยู่ใกล้ชิดแล้วก็ระมัดระวังการปะทะคารมปะทะอารมณ์นะครับ ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้มีเรื่องของอาการปวดหัวนะครับวิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องถ้าอยู่ในวัยสวครับท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็ช่วงนี้เหนื่อยง่ายนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องหัวเข่านะฮะจะมีปัญหาพวกข้อพวกเข่าทั้งหลายนะครับดูเรื่องของการงานนิดนึงครับระยะนี้ ดาวการงานโดดเด่นนะฮะคือดาวพระศุกร์คือดาวการงานโคจรทับโอ้โหมีงานไหลเข้ามาต่อเนื่องนะครับไม่ได้พักเลยแหละนะฮะแถมดาวเสาร์มาเล่นงานดาวการงานเราอีกนะครับมันเลยทำให้ช่วงนี้มีเรื่องหนักใจหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับบางคนอาจจะ หน้าที่เดิมๆก็มีอยู่นะครับแต่มีคนใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับมันก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มแล้วก็จะเจองานที่หนักใจนะครับมันไม่ใช่งานใหญ่ด้วยแต่อยู่ๆให้ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือต้องให้เรา ตอบตกลงอะไรบางอย่างหรือให้เราเจอปัญหาที่คนอื่นเขาแก้ไม่ได้แล้วเราต้องแก้อะไรนะครับคือมันจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะฮะก็จะได้ทราบไว้นะ มุมดาวต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ช่วงนี้ความดันไม่ค่อยดีครับดวงตาสายตามีปัญหา แล้วก็ปวดกระบอกตานะครับ แล้วก็ไมเกรนอีกอย่างคือช่วงนี้มีเรื่องเรียกปวดเข่าปวดขาปวดเข่านะครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวส่วนท่านที่ในวัยสบนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำเร็จครับการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาโอเคนะครับแต่สุขภาพร่างกายที่ต้องระวังคือระวังท้องผูกท้องเสียนะครับแล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับช่วงนี้ระมัดระวังออกกำลังกายเยอะๆนะครับต่อมาคนราศีกันนะฮะ กิจกรรมภารกิจครับวันนี้กันในการดีนะฮะมีดวง เกี่ยวกับคนช่วยเหลือโอเคนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะฮะมันมีดวงเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันนะครับ เรื่องไม่น่าเสียเสียเฉยเลย หรือของบางอย่างเสียหายหรือว่าซื้อของอะไรระวังได้ของที่มีตำหนิ วันนี้ต้องตรวจเช็คดีๆการจะจ่ายตังค์หรือว่าสแกนจ่ายหรือว่าโอนเงินให้ใครช่วงนี้ต้องแบบคิดรอบคอบ อย่างที่สุดแล้วแล้วค่อยทำนะครับแปลว่าวันนี้ถ้าห่วงก็ห่วงเรื่องเงิน แต่ข้อดีครับในเรื่องของการงานอันนี้โดดเด่นครับดาวการงานคือดาวพุธ โคจรอยู่ตำแหน่งลาภโชคลาภ ทำงานและมีโชคลาภหรือว่างานอุปสรรคต่างๆมันแก้และเคลียร์ได้มันก็เป็นโชคเป็นลาภนะฮะ การงานอีกอย่างครับในช่วงนี้ภูมิดาวมีการเจรจาติดต่อต่อรองนะครับซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือทำอะไรก็ตามที่เรากำลังจะทำอะไรกับใครนะฮะหรือจะคุยเรื่องสำคัญกับใคร เราได้เปรียบ หรืออาจจะวินวินกันนะฮะคือ ปัญหาอุปสรรคมันน้อยลงนะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าจะนัดคนสำคัญนะครับมาทำอะไรในช่วงนี้ก็ได้นะฮะหรือถ้ามีเหตุให้ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่ก็โอเคครับผู้ใหญ่เอ็นดูหรืออย่างน้อยเขาก็ช่วยเหลือบางเรื่องให้เราได้นะครับก็ถือว่าดวงโอเคนะ ต่อมาเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับระยะนี้ดาวการเงินที่ว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเยอะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงช่วงนี้มารัวๆนะฮะแต่ข้อดีคือมันทันเวลาในการหมุนนะฮะหมุนทันเวลา แต่ไอ้ที่ว่าอยู่ๆก็มีปัญหาโผล่มาอยู่ๆก็มีรายจ่ายแปลกๆมา อยู่ๆในช่วงนี้ก็ต้องไปแก้ปัญหาหรือเป็นเดอะแบกของออฟฟิศของบ้านของเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้หลายคนอาจจะเงงอแงเกเรแล้วเราต้องไปแบกรับภาระหรือว่าคอย เรียกว่าสมานฉันท์นะฮะกับคนในครอบครัวกันนะครับแปลว่าช่วงนี้มันจะมีเหตุปัจจัยให้หนักใจบางเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับโอเคเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ การเงินนะครับผมเตือนนิดนึงว่าคนราศีกันครับช่วงนี้อย่าให้ใครกู้ยืมนะฮะมันจะเหมือนเคยที่ผ่านมาเลยนะฮะแล้วก็อย่างระวังของหายนะครับบางทีของหายของพังเนี่ยเราซื้อใหม่มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ ระบบการเงินเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะ แล้วก็สุดท้ายครับในช่วงนี้นะครับมุมดาวถ้าใครที่ การงานครับก็เตือนนิดนึงครับว่าดาวการงานเนี่ยมันยังโดดเด่นแสดงว่าถ้ามีเหตุผลคนใดก็ตามจะมีตัวช่วยหรือมีทางแก้ทางออกในปัญหา แล้วก็ทำงานเชิงรุกได้ถ้าคุณมีไอเดียที่อยากทำอะไรเป็นพิเศษในช่วงนี้สามารถทำได้ครับไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานรองกันเลยครับบางคนมีไอเดีย อยากจะ ทำธุรกรรมก็ได้ หรือมีไอเดียนะครับในการที่อยากทำอะไรตัวเองนะครับหรือว่ามีกิจกรรมของกิจการของตัวเองนะฮะก็ค่อยๆดำเนินการได้นะครับ สิ่งที่เตือนอีกอย่างครับในช่วงนี้คือมันจะเป็นคนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวนะฮะป่วยไข้ไม่สบายนะครับผมห่วงเรื่องความรักอย่างครับช่วงนี้ดาวความรักนะครับ มีหลายดวงถึง3ดวงอยู่ตำแหน่งเรือนภพมรณะนะครับ1ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย2ระวังความขัดแย้งนะครับหรือมีปัญหากับแฟนนะฮะกับคนที่เราคุยด้วยนะฮะบางคนอาจจะไม่ถึงกับแฟน แต่ว่าเป็นเหมือนกับกำลังจะเป็นกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจะมีเหตุผลก็ใดก็ตามที่ทำให้ขัดเคืองเรียกขัดเคืองใจมีเรื่องขุ่นใจนะครับเรื่องของความรักฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่มีความรักครับ จะไม่ถ้าประคองก็โอเคแต่ถ้าไม่อยากประคองก็ห่างๆไว้นะครับเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้ระวังปัญหาเกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะเป็นเรื่องเดิมๆนะฮะอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ safe เรื่องของอารมณ์เราเกี่ยวข้องกับคนที่เรารักเลยนะครับ โอเคนะครับคนโสดช่วงนี้เตือนนิดนึงว่า ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาแล้วคนโสดในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของ อาจจะมีใครที่แบบเข้ามาหาผลประโยชน์จากเรานะครับก็ save ตัวเองดีๆในกันนะฮะโอเคนะ ต่อมาครับมาดูบทสรุปครับ กรกฎนะฮะเสน่ห์กรกฎเสื้อผ้าวันนี้ two-tone 2สีครับโหงวเฮ้งเด่นนะครับวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดครับแล้วก็ดวงตาให้มีพลังแล้วก็ปากให้ดูโดดเด่นนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับในการทำเรื่องสำคัญการพูดคุยเจรจาดาวพุธโคจรทับเด่นนะครับดาวอังคารกับดาวศุกร์โคจรอยู่คู่กับดาวพระเกตนะครับอยู่ตำแหน่งเรียกว่าเรือนภพกดุมภะครับคาดหวังเรื่องของเงินทองได้อยู่นะฮะหรือว่าใครที่ทำธุรกิจการค้าการเจรจาการติดต่อการต่อรองครับช่วงนี้ดวงดีโอกาสทำกำไรพิเศษมาแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับถ้าทำอะไรด้วยตัวเองจะสำเร็จใช้ไว้วานคลายยากหน่อยครับที่จะสำเร็จนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามองในมุมของการเงินนี่โอเคนะครับ แต่มองในมุมของความเหนื่อยกว่าจะได้มาสักอย่างโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนะครับเหนื่อยจริงๆนะครับไม่ธรรมดาเลยแหละนะแล้วก็ระยะนี้มีดวงดาวหลายดวงไปมารุมมาตุ้มนะครับอยู่ในตำแหน่งก็เรียกว่าตำแหน่งการงานฉะนั้นช่วงนี้จะมีงานแทรกงานด่วนงานเสริมหรือว่ามีภารกิจอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเป็นพิเศษในช่วง สัปดาห์นี้เลยนะครับโอเคนะครับนะต่อมานะฮะคนราศี สิงห์ฮะ เสน่ห์สิงห์เสื้อผ้าครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหงวเฮ้งเด่นไปหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะใครทำสิ่งใดก็ตามมีดวงประสบความสำเร็จนะครับเป็นวันที่มีฤกษ์งามยามดีครับในการฟันฝ่าอุปสรรคครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับอุปสรรคภายนอกภายในค่อนข้างเยอะนะฮะเลยทำให้เราห่วงและก็วิตกกังวลนะครับข้อดีคือเราก็สามารถจะจัดการกับปัญหาต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นได้แต่ข้อเสียคือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะมันจะทำให้เราห่วงกังวลว่ามันจะถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าแต่ให้ดูถ้าตามดวงสุดท้ายก็อยู่ได้นะครับแต่ว่ามันจะตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็ระยะนี้ครับการเดินทางระวังรถเสียนะฮะค่าใช้จ่ายปรับฉับพลันที่เป็นไว้ได้หลายอย่าง แต่ว่ามีดาวถึง3ดวงอยู่ตำแหน่งแกเรียกว่าอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับแล้วก็ ดาวเรือนภพสหัชชะนะครับโคจรนะครับอยู่ตำแหน่ง เรือนภพเรียกว่าโคจรทับนะครับมันหมายถึงช่วงนี้จะเข้าสังคมบ่อยสหัชชะคือการเข้าสังคมอาจจะเจอคนที่ไม่เจอกันมานานหรือนัดหมายกับพรรคพวกฝูงหรือว่าอาจจะคุยนะครับทางโซเชียลครับช่วงนี้หรือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะเจอคนที่ไม่เจอหรือว่ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับใครที่แบบจำนวนหมู่มากนะครับโอเคนะครับดวงเด่นแหละนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ให้ระวังคนใส่ร้ายใส่ความนะครับมีนะฮะให้ระวังอุบัติภัยนะครับมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือเข้าของบางอย่างเรียกฟาดเคราะห์คือสูญหายเสียหายไปซะแล้วนะครับมันก็กลายเป็นว่าโอเคร่างกายก็แข็งแรงนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อะไรที่มันแตกหักพังร้าวหรือหายนะครับหาเต็มที่แล้วไม่เจอก็อย่าเสียดายให้รู้ว่าบางทีมันเหมือนกับเป็นค่าผ่านทางนะครับในดวงที่มันกำลังงอนแง่นเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับโอเคนะต่อมาครับคนราศีกันนะฮะเสน่ห์การเสื้อผ้าวันนี้ทูโทน2สี หมูเฮงเด่นครับใบหน้าวันนี้อยู่ที่ร่างกายนะครับ เรียกว่าแข็งแรงนะฮะแล้วก็ใบหน้าเกลี้ยงเนียนแล้วก็ร่างกายกลิ่นหอมด้วยนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่มีดวงเด่นนะครับในเรื่องของการพูดคุยนะฮะแต่ว่าปัญหาชีวิตคู่หรือว่าปัญหาชีวิตครอบครัวนะฮะช่วงนี้จะมีเรื่องให้แบบไม่ค่อยสบายกายใจนักนะครับเราก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งพานนะฮะ แบบอยู่ๆก็ล้มโต๊ะไม่ครับคุยทั่วๆไปได้เดี๋ยวก็เคลียร์ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมานะมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ดาวก็เรียกว่าดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธนะฮะ โคจร ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพระเกตนะครับเอาสามดวงนี้ก่อนนะฮะอังคารศุกร์พระเกตเนี่ยมันจะทำให้มีเรื่องปุบปับฉับพลันหรือเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยมันให้คุณมีโชคลาภนะครับวันนี้การคุยเจรจาติดต่อต่อรองมีโชคลาภนะครับและดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคเนี่ยมันให้งานพิเศษแล้วก็ให้คำชมคุณนะครับฉะนั้นดาวแต่ดวงครับมันให้ผลผลิตดีๆนะครับในช่วงนี้มากกว่าสิ่งไม่ดีแต่ว่าที่ต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้คืออยู่ๆการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนนัดผิดนัดมีการกะว่าสายจะไปนี่ตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็นจะไปนู่นมีการเปลี่ยนแผนงานเล็กน้อยนะครับนี่คือสิ่งที่เจอนะฮะเอาแน่เอานอนในตารางนัดหรือว่าตารางงานวันนี้ไม่ได้แต่ผลงานเอาแน่เอานอนได้คือมีผลลัพธ์ที่ดีนะครับระวังคนมากกว่าระวังงาน งานเคลียร์จัดการได้คนมีใครที่แบบอาจจะคิดร้ายคิดไม่ดีหรือแสบๆหรือว่าทำให้งานผิดพลาดหรือทำงานล่าช้าฉะนั้นช่วงนี้โฟกัสเป็นพิเศษที่คนนะครับโอเคนะฮะจบครับขอบคุณที่ตามนะครับถ้าได้ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีให้ส่วนถ้าฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จครับมีสิ่งดีมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจนะฮะพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ